อยู่ในป่าแล้วมันยืด มาซื้อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ไปทำโรงเห็ด ดูหน้าไม้ครับ ประมาณ 1.5 2 นิ้ว
โอ้เนี่ย
นี่
เนี่ย
สวยมากครับ เต็มกกเต็มปลายดี นะ ขยายไว้อีก ขยายไว้อีก
อันนั้นก็ของเธอสินะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ
ใช่ นี่ อุ้ย
คอยมานับลำมือเขาตัด
นี่ไม้แล้วแก่ดีซ้ำนี่ดิ จังเสีย
กำลังดีเนี่ย เนี่ยกำลังดี
เนี่ยก็
อันนี้ปีหน้าเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จังซี่นี่ แก่ๆ นี่
แก่เดี๋ยวอยู่ว่าเราเบิ่งดอก
เอาแต่ลำแก่
เอาอ่อนเขาเดี๋ยวเฮ็ดหยัง
เราอย่ามาหามาตัดเอาถึงลำอ่อนลำแก่
บ่ เอาแต่ลำแก่ เขาเอาลำแก่เขียวเข้มอย่างเดียวกับ
มันสิออกน้ำลำอ่อนนี่เด้ออกมาอีกอะ
นี่เขาจะเอาแต่ลำเขียวแก่ เขียวเข้ม เขียวมนเนี่ย นี่ ย่านเขาล่ำเบิด ถ้าเหมากอเขาก็เอาเบิดแล้ว
บ่เหมากอดอก บ่กับเราได้ล่ะ
บ่ คือซุ้มถ้ามัด
เขาก็อยากอนุรักษ์มันไว้คือกัน
ถ้าซุ้มมันตัดเหมากอ เขาลื้อไปเบิดเลย เพราะว่าเขาเหมาแล้ว ซุ้มหาไม้ขายนะ อันนี้เขามาเรียกเอาแต่ลำแก่เขียวเข้ม เขาเอาไปใส่ของเขาเนาะ หน่อก็สิได้แทงมาใหม่ด้วยพุ่นนะ
ให้ได้มุงอันนี้ ให้ซุ้มนี้เฮ็ดอันนี้ไปก่อน เราสิบ่เอาซุ้มนี้ดอก แต่ว่ามันก็สิตัดบ่ยากของเรา
ตัดบ่ยาก เราสางกอสะอาดเนาะ
แล้วไปสางยากบ่เนี่ย มันเป็นสิเองบ่ลูก
เอาไปปลูกกัน กันลมเฮาเนี่ยเด้อเนี่ย <laughs> รุ่นนี้ สวยมากๆ เลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นไม้เลี้ยงนะครับ ยาวประมาณ 7 เมตร 8 เมตรได้ ถ้าตัดปลาย ปลายก็สวย เพราะว่ามันเต็มดี นะ ก็อีกสวนหนึ่งก็ไปดูมานะครับ อันนั้นอีกสองกอก็สวยเหมือนกัน เยอะกว่านี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะไปทำโรงเห็ดของเรากัน เอาละ เบิ่งซ้ำนี่ก็พอละ พอแล้ว เฮาพอแล้ว คันได้ซ้ำเนี่ย ก่อนนั้นเห็นแล้วว่ามันมี เฮาจังมาอีกก็ได้ตัว เอาความไป บ่ หญ้าคา <laughs> เบิ่งขากางเกง <laughs> บ่ได้หมุนปานบ่ เอามันมีอันหนองน้อยในนาตัวเนี่ย ขุดบักอีจกน่ะเตี่ย
ของพ่อใหญ่แล้ว เออ ก็คือไม่ยังอีกน่ะที่ไปถมของยายเป แล้วอัน
อันอยู่น่ะก็ยังอยู่ตัว
ที่ตูนห้อยมือสั่งพ่อใหญ่แล้วขุดไว้
อืมน้องเขาก็คิดว่าเท่าไหร่
เออ
ฉันเอารถเกียรไว้นี่ผมเกียร
มันสิยากอีหยังเนาะค่ะ
อันนี้เอามือเฮ็ดเอา
แต่ลิโตนผู้เฒ่าเนาะ เออมึงคงคือเชื่อแม่เนาะ
เขาจิคนในแต่ละบาทเนาะมันรู้แม่นหน่อยนั่นน่ะ
ท่านขุดจนน้ำออกบ่เอาพุ่นนะ
อันนี้ใกล้ๆมันเห็นมือขุดบ่ฮอดน้ำออกเพราะมันเป็นหินก้อน
โอ้ของพ่อใหญ่
เอาสกัดก็ตอกคนนั้นน่ะมาตอก
แต่ตอกหินน่ะ มีหินนำ
เดี๋ยวต้องไม่จอยเราเอาเพียงสิไปไว้ดู
เราอยู่ทางใด
เนี่ยเขาขึ้นมานี่บ่ได้นี่
ขึ้นได้
กอหัวกะกอได้ละ
นี่แหละก็มีทิวนี่แหละ
ไปเบิ่งใกล้ๆ
มาถึงก็ขึ้นไปขึ้นทางใดได้ก็ขึ้น เขาคัดเอาแต่เขียวเขียวเข้มเฮานี่ล่ะ เขียวอ่อนเฮาก็ไว้ ใส่แต่ลำแก่ นี่จังสิได้ นี่ลำมนๆจังสินะ เนี่ยมนๆแก่ๆจังซี้แจ๋วจังซี้เนี่ย ซุ้มนี้บ่เอาเนี่ยซุ้มนี้บ่เอา
อันนี้เอาไว้ให้มันเป็น
เออซุ้มนี้ไว้ไม่เป็นนอ นอขึ้นมาชุดใหม่ซุ้มนี้แก่ยังสิมาเอาซุ้มใหม่ ให้เรามาเบิ่ง สวยครับ สวยสวยนี่ อันนี้แก่นะครับ นี่แบบนี้แก่ ใช้ได้สำหรับทำชั้นเพาะเห็ดครับ ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ มีหลายกอนะครับ มันมองไกลๆมันก็ไม่สวยต้องมาใกล้ๆอ่ะ พอมาใกล้ๆนี่สวยมากเลย อันนี้รุ่นเล็กลงมาอีกนะ
รับตำนี้ไปได้บ่ค่ะ
ใส่ได้เบิด แม่น
เออ อัน
ลำซ้ำนี่ขึ้นก็ใส่ได้
คือเว้าให้เราเข้าใจว่า
เนาะ
มือสิมาตัดน่ะให้เรามาบอกแล้วให้ลำใดอีหยังจังเสีย
แต่
เดี๋ยวเราตัดอยู่ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งมันเราดิเดี๋ยวตัดอยู่ก่อน
ตัดไปให้เพิ่นพ่อมาติ
เรายันเพิ่นมาตัดเอายัน
เออยันเพิ่นเอาไม้อ่อนเนาะ
เราเลยตัดให้เพิ่นเนาะ เนี่ยมันตัดเอาไปเด็ดนะ
โอ้ก่อได้ที่เท้าน่ะ
กอนี่ล่ะไม้งาม
เนี่ยเนาะสองก่อน่ะ
เนี่ยไม้แก่ก็มีหลายลำเติบอยู่ ไม้อ่อนเลาก็หลายเนี่ยชุดเนี่ยขนาดเลาหักหน่อไปขายอ่ะ
โอ้แต่พอเราได้หน่อไม้หลายแล้วแม่กอไผ่แล้วหลาย
<laughs> กอไผ่เลาหลาย
เราก็เป็นดีไซน์เหมือนกันเนาะ
โอ้พู้นน่ะ รีบๆอยู่พู้นเด้ผู้ตัดอ่ะ
อันนี้ของปลูก
ยังบ่ใหญ่
มันสิมั่งออกนี่สวน
มันบ่งามติ
บ่เราจะเห็นสายอะไรลงจากผมให้เป็นให้เป็นนะ ตอนแรกปลูกกวางซ้าย
มันเบิ่งไกลๆคือจั่งมันบ่ยาวเนาะมาใกล้ๆมีแต่ลำงามๆ
อันเราเอาไปหยามาห้องทางยังไงอ่ะมีจ้อยน่ะ
มั่งเสียงน้าออกเลยมั่ง
ถนนโป๊ยเซียนเด้อ
นะ
เฮ็ดไปทั่วดีแท้ <laughs>
ปกติมีต้นนึงต้นใหญ่อยู่แบบไหนวะ นี่แหละเพราะราคาต้นไม้แพงมาลักขุดเอาทำเนาะมีทำสิ่งไหนที่ตอนนี้
คือรู้ดีแท้ล่ะผู้รู้อะ
มึงหัดมึงไปบ้านใช่ไหมล่ะ
อันนี้ไม้บงบ่นี่
มึงไปบ้าน
บ่แม่นไม้บ้านไม้หยังที่มีคนเอามาขาย
กิมซุงติ นี่หยัง
บ่รู้เรื่อง ที่มีคนเอามา
ไม้ไผ่หวานบ่ จำบ่ได้ ว่ามันกิมซุงหรือ
ของมันใช้แบ่งหินมาปลูกมันเหรอ
ไผ่กิมซุงนั่นล่ะ
มันบอก
แม่นซุมขายหน่อน่ะ คัน
ของพี่ไผของน้าไผของพี่จัดนี่จำบ่ได้
ละ บักม่วงกระสวยบ่เนี่ย
ของพี่ควันออกมานั่น นั่นมันโส ใครคลิปยังไง
ลงช่อง
ไล่สดแต่
บ่
ลง YouTube
ลงช่อง สักหน่อย นี่บักม่วงกิมส้ม
ผู้ใหญ่ย่อยเขาตาเด้อจะไปเอาหลายกินบ่เบิด
โอ้ บ่เบิดดอกน้อยเดียวนี่ก็เหลือแหละ
เอาไป
กินหลายบ่ได้ดอก
กินบ่กินบ่มาเด้อ
เข้าห้องน้ำดูโพด <laughs>
โอ้บางหยาค้าเรา คันแม่นภู
หญ้าคาเนี่ย
โอ้คาทั้งเนี่ย
อ๋อ
โอ้หลายอยู่ตัวเนี่ย
คือปลูกไว้ทั้งคะน้า
เที่ยวอีกอะ
<laughs> ปลาคา
ปาด
แต่หางอันนี้มันเหี่ยวสิเหี่ยว
มันถือนะแต่มันก็งามมันบ่
ถูกใจคุณแม่เด้อเนี่ยส่วนผสมเนี่ย
อืมเดี๋ยวฉันแม่นะฉันใหม่อะ
คานี่แต่ว่าเกี่ยวไปขายที่ไหนนี่ล่ะคาน่ะ
อีข้าวก็ลง YouTube ขายไปยัง
แต่ก็หาลงบ่เป็น